สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาจะ ใส่ลวดที่แขนให้ดูนะ อันนี้เป็นแพทน้องวีนนะคะ ให้เราวัดนะคะ วัดยังไงดี วัดอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เป็นลวดก้านดอกไม้นะคะ ยาวประมาณ10น่าจะ12 นิ้วน้ำมันไม้บรรทัดหนึ่งอะ นี่ วิธีการใส่นะ นี่ให้พับแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งเส้นเลยนะ ที่มันยาว เนี่ยความยาวมันประมาณ30 เซนค่ะ เป็นลวดพันก้านดอกไม้เบอร์22เบอร์20ก็ใช้ได้นะคะ นี่พอได้แบบนี้แล้วคือเราจะเสียบเข้าไปแบบนี้นะคะพอพับแบบนี้แล้วใช่ไหม แล้วเราก็มา นี่ อันนี้ให้ยัดใยก่อนตามนี้นะคะ แล้วก็พับฝั่งนี้มานะ ทำไมต้องพับนะคะ คำถามนี้ก็มี ก็คือกันปลายตรงนี้ทะลุนะ ตรงนี้มันอยู่ตรงกลางไม่เป็นไร พอได้อย่างนี้แล้ว ตัดออกนะนิดหนึ่ง นี่มันจะใส่ประมาณนี้นะคะ นี่ เห็นไหม มันอาจจะดูไม่ชัดหรอก พอได้อย่างนี้แล้ว ให้เราใช้ไหมนะคะ มัดนะ มัดตรงนี้ มัดยังไงก็ได้นะ อันนี้มัดให้เขาแบบ จับตัวกัน ให้ลวดมันไม่ดิ้นมากนะ เวลาที่เราดัดงานเราจะรู้ว่ามันจะดิ้นนะ ลวดมันจะดิ้นนะคะ พอเราได้แล้วอ่ะเรารัดแน่นแล้วประมาณนึง ให้เราเสียบเข้านะคะ มันจะมีความตึงอยู่นิดหนึ่ง นี่ ถ้าเรา ว่าพอดีแล้วแหละไม่ตึงมาก เอาเสียบเข้าไปเลยนะคะ นี่ ให้ปลายตรงนี้ที่เป็นเศษอะเข้าไปด้วยนะ นี่ เสียบเข้าไปนะ แล้วก็เอาตรงนี้เข้าไป มันจะชนมือนิดนึง ให้เราหักเข้ามา นิดนึง ตัวนี้นะคะ แต่เราสามารถพับให้มันพอดีได้นะ มันมีหลายเทคนิคหลายวิธีการนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากใช้วิธีการไหนคืออาจจะลองทำหลายอย่าง แล้วก็เลือกเอาว่าเราชอบแบบอันไหนมัน work ที่สุดนี่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราตรงนี้ก็ไม่ต้องตัดออกก็ดันเข้าไป ยัดเข้าไปในตัวเลยนะคะ ประมาณนี้ ส่วนตรงคอนะ ตรงคอนะคะ ให้เราวัด ถักให้มันถึงแถวที่รองสุดท้ายก่อนนะคะ แล้วค่อยอันนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำสมมติว่ามันถึงรองสุดท้ายแล้ว ให้ความยาวลวดตัวเนี้ย ให้มันถึงประมาณเอวน้องนี่แหละนะคะ พับลงมาอย่างนี้ นะคะ เราจะ พับหลายรอบเพราะว่า ให้มันแข็งๆเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วพอเราถักคอเสร็จแล้ว ก่อนแถวสุดท้ายที่เป็น A นะคะ ให้เราเสียบลงไป เนี่ยให้ความยาวมัน จากคอ จากมาถึงตัวให้มันอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ ถ้ามันยาวไปเราก็สามารถตัดและพับลงมาได้นะ นี่ถ้าใครใช้ลวดแข็งๆแล้วก็ไม่ต้องซ้อนอย่างนี้หลายหลายอันก็ได้ แต่นะต้องการให้มันแข็งและลวด อันนี้เบอร์22มันก็อ่อน มันไม่แข็งมากนะ มันก็เลย ต้องการให้มันแน่นหนานิดนึงนะคะ นี่ อันนี้ก็ประมาณนี้นี่ เวลาเราดัดเห็นไหม มันจะมีความ ถ้าเราไม่ผูกตรงนี้เห็นไหม เวลาที่เราดัดแขนดัด มันจะมีความปิ้นไปปิ้นมานะเห็นไหม ปิ้นได้ชัดเจนเลยนะคะเนี่ย มัดนะคะ ให้มัดนะ ถ้าใช้ลวดแบบนี้นะ แล้วตรงนี้ก็คือกันทะลุนะคะ ตรงเนี้ยที่พับแบบนี้ก็คือกันทะลุนะ จะไม่เอาด้านนี้ ไม่เอาด้านนี้แทงนะ เพราะว่ามันจะทะลุมือนะคะ ไปแค่นี้นะคะ